สวัสดีครับ
หลังจากผ่านการชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงครับความมั่นใจในวันพรุ่งนี้
ดีครับน้ำหนักปกติแล้วตอนนี้ทุกอย่างปกติไม่เจ็ตแลกแล้วนะ
อ๋อ
การนอนอะไรปกติแล้วก็ถือว่าดี
อ๋ อแสดงว่าปรับสภาพร่างกายอะไร
ปรับสภาพร่างกายได้แล้ว
ได้แล้วเอ๊ะรู้สึกเจอที่เขาก่อนเราจะบอกว่าเกมบนเวที50-50ถึงตอนนี้แล้วผ่านการชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงครับมันเพิ่มจาก50-50หรือเปล่าครับ
ผมไม่เคยให้คะแนนกับ50 50 90หรือ100นะผมว่า
อือฮึ
ทุกคนมีโอกาสหมดแล้วก็
อือฮึ
ในมุมมองของผมเนาะ
อือฮึ
มีโอกาส แน่นอนครับ
คือคาดว่าอาจจะมีจังหวะหรือโชคหรืออะไรบางอย่างช่วยเราบนเวทีแน่
ใช่ในเวทีมันอยู่ที่สถานการณ์ด้วยเนาะอยู่ที่จะดูจังหวะ แล้วแต่จังหวะ
ครับ
ครับ
พูดถึงเนี่ยในเมืองไทยนะในเมืองไทยนะรู้สึกจะมีอัตราต่อรองอ่ะ ให้โจเนี่ยเป็นรองค่อนข้างเยอะ5-1กดดันหรือรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
โอ้เฉยๆเลยครับผมว่ามันปกตินะน้องผลงานมันดีมากเลยนะ ใช่ผมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ
อืม อืมแต่เราก็ยังมั่นใจอยู่
สำหรับผมมันเฉยๆไงผมไม่ค่อยแคร์กับอะไรอยู่แล้ว
<laughs> พูดถึงที่เด็ด หรือว่าแผนการชกที่พอจะเปิดเผยได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ
เราหมัดดีครับผม ชอบต่อยหมัดใช่
หมัดดี นี่เตรียมมาเลย
ชอบต่อยหมัดทุกครั้งทุกคนรู้อยู่แล้วนะไม่ต้องเตรียมไม่ต้องบอกเป็นเคล็ดลับหรือเรื่องลับๆอะไรก็ได้นะทุกคนรู้อยู่แล้วเราชอบต่อยหมัด
อื ม อืม
พี่โจครับวันนี้หลังจากที่ได้เห็นรูปร่างแล้วก็ face off เขาเนี่ยเห็นสภาพร่างกายน้องเขาแล้วเนี่ยประเมินสภาพร่างกายเขาน้องเขาเนี่ยยังไงบ้างครับพี่
โอ้มาเต็มร้อยแน่นอนครับผม100แน่นอน
ครับก็วันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับพี่โจที่ได้มีโอกาสมาที่สกายบาร์หรือว่ามาที่เมืองไทยมาต่อยมาชกที่ไทยหลังจากที่เข้าสู่ ONE
ครั้งแรกเลยครับที่นี่มาที่นี่ครั้งแรกครับสวยมากนะสวยนะสวยมาก
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับพี่ หวังว่าก็ในอนาคตก็คงจะเห็นพี่โจมาบ่อยๆใช่ไหมครับพอได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว
มาอย่าบ่อยเกินไม่ดีให้ทำงานด้วยเที่ยวด้วยนะมาแน่นอนครับมาอีกแน่นอน
หลังจากที่ได้ ลงคลิปสัมภาษณ์พี่โจไปก่อนหน้านี้ก็มีแฟนมวยครับให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าชื่นชอบสไตล์การพูดของพี่โจมากเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าแบบการสัมภาษณ์ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็แฟนมวยก็เรียกร้องว่ามีโอกาสไหมในอนาคตพี่โจเนี่ยจะกลับมาเมืองไทยแล้วก็ต่อยในกติกามวยไทยบ้างครับพี่โจ
โอ้มีแน่นอนครับผมมีแน่นอนครับมั่นใจได้เลยครับ
หมายว่าจะข้ามสายมาต่อยมวยไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีแน่
ถ้าเกิดว่ามวยไทยคิดว่ายังจะต่อยที่155เหมือนเดิมไหมครับพี่โจหรือว่าจะลดเวทลงมาไหมครับเพราะว่าเห็นพี่โจบอกว่าน้ำหนักนี้มันเอาก็สบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมน้ำหนักนี้ครับไม่ค่อยต้องทำน้ำหนักเยอะอยู่แล้ว
แต่ถ้า
มันเกี่ยวกับ เรื่องสุขภาพด้วยเนาะไม่ใช่เกี่ยวกับน้ำหนักบนเวทีอย่างเดียวสุขภาพของเราด้วยลดไปเยอะสบายๆแล้วก็สุขภาพดีมีความสุขด้วยครับลดไม่ทรมาน
มันจะเป็นปัญหาไหมพี่โจถ้าเกิดว่าในอนาคตข้ามมาต่อยมวยไทยเหมือนกับว่ามันจะแบบปกติแล้วพี่โจจะต่อยแบบคิกบ็อกซิ่งมาตลอดพอจะเปลี่ยนมาต่อยมวยไทยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการซ้อมมากไปไหมครับพี่
โอ้เปลี่ยนต้องเปลี่ยนเยอะแน่นอนครับคิกบ็อกซิ่งเราตัด อะไรไปหลายอย่างเหมือนกันเนาะพอมามวยไทยก็ต้อง เพิ่มเหมือนจะเพิ่มสักหน่อยอยู่เหมือนกันต้องเปลี่ยนตารางการซ้อมใหม่
อืมพี่โจนี่ต่อยมวยไทยจำไหมครับว่ากี่ปีแล้วครับที่เลิกต่อยมวยไทยกติกามวยไทยไป
แต่ โอ้ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ชกกับพวกเพโตเซียนพวกมวยรอบอะเนาะมวยทัวร์นาเมนต์ อู้นานเหมือนกันนะก่อนช่วงโควิดเลยนะ คิกบ็อกซิ่งมันเหมือนเป็นไฟบังคับให้ต้องคิกบ็อกซิ่งด้วยนะแล้วก่อนหน้านั้นก็มีมวยไทยด้วยก็ทำได้ดีในมวยไทยแล้วก็ เข้ามามวยรอบก็เป็นการบังคับให้ใช้คิกบ็อกซิ่ง
ตอนที่เราต่อยให้ไลออนไฟนี่น่าจะเป็นมวยไทยป่ะครับ
ตอนนั้นมวยไทย 100% ครับ มวยไทย5 ยก
ทิ้งท้ายครับทิ้งท้ายฝากถึงแฟนๆมวยที่เขารอเชียร์โจอยู่ครับเพราะว่า แม่หลังจากที่โจให้สัมภาษณ์ไปแล้วนี่รู้สึกเหมือนว่าโจได้ FC ในเมืองไทยเพิ่มไม่น้อยเลยทีเดียว
อ๋อ เดี๋ยวเชียร์กันครับสนุกแน่นอนมาดีแน่ครับ แค่นี้แหละพูดไม่เยอะ
หวังว่าเราจะได้ดูโจชกในรายการวันบ่อยๆนะครับ
ครับผมเดี๋ยวมาอีกแน่นอนครับ
ครับขอบคุณครับโจขอให้พรุ่งนี้โชคดีครับครับ
ครับขอบคุณครับ